สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพาทัวร์บ้านใต้ดินของเรานะครับ เราจะพาไปดูห้องแรกที่เราทำก่อนนะครับ นี่คือห้องแรกด้วยครับ คือห้องนอนนะครับนี่นะตรงนี้ก็เป็นเตียงนะครับ เป็นเตียง แล้วก็จะเป็นชั้นหนังสือนะครับยาบองข้างในด้วยดูสิแล้วตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์พวกวางของวางอะไรนะ แล้วก็ปูด้วยพรมแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างด้วยทอส และห้องที่สองที่ผมสร้างก็คือ ห้องที่สองนะครับ ก็คือห้องครัวนะครับนะหลังจากที่เราได้สร้างอันนี้แล้วนะครับ ซึ่งมี Among Us ด้วยในชั้นหนังสือนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับทุกคน เอาไว้วางของนะครับ แต่ผมไม่ได้วาง พาไปดูห้องที่สองกันเลยครับที่ผมสร้าง อันนี้คือห้องที่สองที่ผม อันนี้คือห้องที่สองที่ผมสร้างนะครับ นั่นก็คือห้องครัวนั่นเอง ก็จะมีเคาน์เตอร์นะวางไว้เอาไว้วางของนะครับทุกคนดู ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ปิ้ง ส่วนนี้ไว้ทำกับข้าวนะครับทุกคน ข้างบนมีไว้เก็บของนะครับ แล้วห้องที่สามนั่นก็คือห้องน้ำนะครับ พอคุณเปิดเข้าไปปุ๊บคุณก็จะเจอกับเครื่องพ่นเครื่องเป่ามือนะครับ อันนี้ซิงค์ล้างมือครับ อันนี้ห้องอาบน้ำครับ ส่วนอันนี้ห้องส้วมครับ นี่นะครับส้วม นี่นะครับส้วมนะครับ อันนี้ก็กระจก ส่วนในกระจกเอากระจกมาวางไว้ แล้วผมจะพาไปดูห้องที่สามห้องสุดท้ายนะครับผมจะพาไปดูห้องที่สี่ครับนี่ห้องที่สี่ที่ผมสร้าง สามารถทิ้งของตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีขนมมีอะไรมีกับข้าวกินนะครับ เพราะว่าเป็นห้องกับข้าวนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย